ท่านจ้า สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านจ้า วันนี้มีความรู้สึกว่า สายตาจะ เคืองตาหน่อยอะจ้าทุกคน ออกมาเดินดูใบไม้ใบเขียวดีกว่า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า <laughs> ดูใบไม้ใบเขียวๆ ผ่อนคลายสบายตาจ้ะ ป้ามิสเตอรี่พูดทำไม <laughs> บรรยากาศใบไม้ใบเขียวๆก็สวยนะ พูดถึงว่าผ่อนคลายสบายตามากเลย เมื่อวานนี้มีความรู้สึกว่า เคืองตานะ เหมือนกับว่าเราใส่แว่นตาทั้งวันอะ พอตอนกลางคืน เอ๊ะ ทำไมรู้สึกแบบ พอเปิดไฟอะ โอ้ย แสบตามากเลยจ้ะ วันนี้ก็เลยลงมาดูบรรยากาศแล้วก็ดูใบไม้อะจ้ะ ใบไม้ก็ผ่อนคลายสายตาได้ดีมากเลยจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้ใบไม้ใบเขาจะเขียวมากเลย เขียวจนมองแล้วสบายมากเลยจ้ะตา ผ่อนคลายสักพักจ้ะทุกคน ผ่อนคลายกับใบไม้ ใบไม้เขาก็จะเป็นสีเขียวอ่อนนะนะ สีเขียวอ่อนก็มองสวย สวยสวยจ้ะ ยิ่งถ้าแดดส่องด้วยแล้วก็ใบไม้นี้จะสวยมากเลยจ้ะ แต่ช่วงนี้อย่างว่าแหละ กรุงเทพก็แดดมั่งไม่แดดมั่งอะจ้ะทุกคน บางวันก็มีแดด แต่วันหนึ่งก็อาจจะมีแดดแล้วก็ฝนตกผสมกันไปอะจ้ะ ชมใบไม้ผ่อนคลายกันจ้า มีแต่บรรยากาศผ่อนคลายจ้ะทุกคน ลมก็พัดแรงอยู่ข้างล่างจ้ะ
จะขอ
บรรยากาศดีมากเลยจ้ะทุกคน
ไม่รีบขอ ขอสักรูปใช่ไหม
วันใหม่อีกแล้วจ้าทุกคน
ขอสักรูปใช่ไหมคะ เร็ว
วันเวลา ไม่เคยคอยเลย
สีเขียวสีเขียวสบายตาจ้า
เดี๋ยวก็มืด เดี๋ยวก็สว่างนะทุกคนเนาะ ชมบรรยากาศ ใบไม้ใบเขียวๆกับเนี่ยจ้ะ วันนี้ใส่เสื้อสีชมพูออกมาเดิน <laughs> อยู่กับ ดงไม้จ้ะ ดงไม้ใบเขียวๆ ตัดกันดีมากเลยจ้ะ แมสตกจ้ะทุกคน ลมแรง ลมพัดเอื่อยๆ แล้วก็ใบไม้สีเขียวบ้าง สีเขียวอ่อนบ้าง ชมแล้วก็เพลินตาจ้ะทุกคน มีแต่บรรยากาศจ้า วิ่งแล้วจ้ะ วิ่งไปทำอะไรรู้เปล่า ไปเดินแบบจ้ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูนะ นางแบบมาแล้วจ้า <laughs> สนุกสนานไปนะทุกคน <laughs> เอาซะหน่อยจ้า เดินแบบ <laughs> ก็มาอยู่ใต้ร่มไม้ตรงนี้อีกจ้ะ มองสระน้ำแล้วก็ นะ ลูกของต้นไม้นั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิมจ้ะ บรรยากาศที่พักอาศัยจ้ะทุกคน ข้างบนล่างข้างบ้างล่างก็อยู่ตรงนี้ละจ้า วันนี้ก็นำบรรยากาศใบไม้ใบเขียวๆ เพราะว่าตัวป้าเองก็ช่วงนี้ก็ จะมึนนะ มึนตา เพราะว่าเราใส่แว่นนะเนาะ ใส่แว่นตานานๆก็ จะทำให้ มึนนะจ๊ะ มึนตา พอถอดแว่นตาแล้วโล่งจ้ะมายืนดู ใบไม้ใบเขียวๆแล้วก็สระน้ำเนี่ยจ้ะ ลมด้านล่างนี้ก็จะพัดดีมากเลยวันนี้ ก็มีแค่บรรยากาศ บริเวณนี้ละจ้ะทุกคน เดี๋ยววันไหนป้าออกไปเที่ยวด้านนอกก็ จะมีคลิปด้านนอกบ้างเนาะ วันนี้เอาคลิปสบายตาด้วยใบไม้ใบเขียวมาให้ชมกันจ้า <laughs> มีความสุขจ้ะได้ดูใบไม้ใบเขียวๆเนาะ เดินจ้ะเดินเดินเดิน ก็เดินผ่านที่เขาออกกำลังกายอ่ะ แล้วก็จะไปหาใบไม้จ้ะ ใบไม้ที่อยู่บนต้นจ้ะ <laughs> พูดก็รีบไปไหนเนี่ย เนี่ยจ้ะตรงเนี้ยตรงนี้ก็เขียวขจีจ้ะ เพลิดเพลินตามากเลยจ้ะ ผ่อนคลายผ่อนคลายกับใบไม้ใบสีเขียวๆแล้วก็บรรยากาศลมพัดเอื่อยๆจ้ะทุกคน ก็หาอะไรใกล้ๆตัวนี่ละจ้ะทุกคน ทำเป็นคลิปเนาะบางทีความสะดวกของแต่ละคนก็ ไม่นั่นอ่ะไม่เหมือนกันอย่างเช่น ป้าก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนจ้ะ พออยู่กรุงเทพแล้วก็ ไม่ได้เดินทางออกไปแบบนั่งรถไฟฟ้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ข้างนอกก็จะน่ามีอะไรถ่ายเยอะแยะแต่ไปไม่ค่อยถูกกับเขากรุงเทพ ก็นั่งอยู่แต่ในบริเวณที่พักแล้วก็เนี่ยจ้ะ บรรยากาศก็ เหมือนเดิมเหมือนเดิม แต่ว่าคนละวันกันจ้า พูดไปแล้วก็ฝนมาอีกแล้วจ้ะ เดี๋ยวก็มืด เดี๋ยวก็สว่าง ตรงนี้จะเป็นชั้นล่างจากชั้นที่ว่า เดินออกไปข้างนอก
ก็เมา จะไป ก็ไม่ไป ไปใกล้ๆเลย
ก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ